บุคลากรด่านหน้ามีความเสี่ยงอย่างยิ่งที่จะได้รับเชื้อโควิดครับ แม้ว่าเราจะป้องกันเป็นอย่างดีโดยใช้ชุดที่เราเรียกว่า พี พี อี หรือชุดป้องกันที่ได้มาตรฐานแล้วก็ตาม แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นได้สำหรับบุคลากรด่านหน้าที่ทำงานอย่างหนักตลอดเวลาในช่วงที่มีการระบาดของโควิดประมาณปีกว่าที่ผ่านมา ดังนั้นการใช้วัคซีนเข้ามาเป็นตัวช่วยเสริมในการป้องกันให้บุคลากรมีกำลังและมีแรงในการต่อสู้ แล้วก็จะไม่ได้ไม่เจ็บป่วยเพื่อบริการประชาชนให้ได้ประโยชน์สูงสุด ในในสถานการณ์ที่มีการระบาดอย่างรุนแรงครั้งนี้เนี่ยย่อมทำให้เกิดพลังในการที่จะช่วยกันดูแลให้สังคมนี้ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ
ครับก็วันนี้คงเป็นวันหนึ่งที่มีความสำคัญของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เรานะฮะที่โรงพยาบาลสวนดอกเราก็คงมีการเริ่มฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับอย่างที่เราทราบนะฮะที่จังหวัดเชียงใหม่มีการส่งมอบวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้แก่โรงพยาบาลทั่วทุกๆแห่งในจังหวัดเชียงใหม่ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เราได้รับจำนวน เก้าร้อยสิบ โดสนะครับก็จำนวน บุคลากรที่จะทำการฉีดในล็อตแรกนี้ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบห้า ท่าน
เมื่อท่านลงทะเบียนรับการฉีดวัคซีนใน ไลน์ Official Account ของหมอพร้อมเรียบร้อยแล้ว ในถึงกำหนดวันนัด ขอให้ท่านนำบัตรประชาชนมาลงทะเบียนที่จุดรับบริการอีกครั้งหนึ่ง พร้อมเข้าสู่การชั่งน้ำหนักวัดความดันโลหิต แล้วเขาและมีการประเมินความเสี่ยงต่อการรับวัคซีน หากท่านผ่านกระบวนการนี้เรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้าไปนั่งรอรับการฉีดวัคซีนอีกครั้งหนึ่ง เมื่อฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะ ได้รับการสังเกตอาการต่ออีก สามสิบ นาที เพื่อดูว่ามีอาการข้างเคียงของวัคซีนใดๆเกิดขึ้นหรือไม่ พร้อมกับคำแนะนำในการดูแลตนเอง หากครบ สามสิบ นาที ก็จะไปยังจุดสุดท้ายก็คือการรับใบนัด และคำแนะนำในการสังเกตตัวเองที่บ้านต่อไปค่ะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับวัคซีนที่เราฉีดให้บุคลากรนะคะ ในล็อตแรกครั้งนี้นะคะ ทางฝ่ายเภสัชกรรมค่ะ ก็ได้มีการประกันคุณภาพวัคซีนตามมาตรฐานอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ เนื่องจากวัคซีนนะคะ จะต้องเก็บในที่อุณหภูมิ สองถึงแปด องศาค่ะ เราก็มีการประกันคุณภาพระบบโคเชนอย่างดี เพื่อให้วัคซีนเนี่ยมีประสิทธิภาพและพร้อมใช้ค่ะ
ใน สอง วันที่ผ่านมานะครับ ก็จะเห็นได้ว่ายังไม่มีบุคลากรที่มีปฏิกิริยาการแพ้แบบรุนแรงนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นผลข้างเคียงแบบเฉพาะที่นั่นก็คืออาการปวดที่บริเวณฉีดนั่นเองครับผม ก็หวังว่า บุคลากรของเรานะครับ จะได้รับความปลอดภัยและอุ่นใจในการเข้ารับบริการการฉีดวัคซีนในครั้งนี้ครับ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงกรองการสุธรรมนะคะ จากภาควิชาเวชศาสตร์ฉุกเฉินค่ะ ในวันนี้ก็เป็นหนึ่งในบุคลากรหน้าด่านค่ะ ที่ได้รับโอกาสจากโรงพยาบาลสวนดอกนะคะ ที่ได้รับวัคซีนค่ะ ก็มีความรู้สึกว่าดีใจนะคะ ที่โรงพยาบาลแล้วก็รวมถึงว่าทางภาครัฐนะคะ ให้ความสำคัญกับบุคลากรที่เป็นบุคลากรด่านหน้าค่ะ ก็ตอนนี้ได้รับวัคซีนแล้วค่ะ เดี๋ยวรอสังเกตอาการอีก สามสิบ นาทีนะคะ หวังว่าจะมีภูมิคุ้มกันมาต่อสู้โรคนี้กันค่ะ